สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้ามื้อนี้ครับพามาเบิงวัวนะครับ F2 นะครับจัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับพี่น้อง FC นายต้นกล้าครับพี่น้องครับตัวนี้ นะครับเป็นวัว F2 ครับพี่น้องครับท้อง 2 เดือนนะครับท้อง 2 เดือน นะครับตีเบอร์พร้อมใบเพชรครับตัวนี้ นะครับสีแดงเม็ดบกขามครับพี่น้องครับใบหูโบ๊ทนะครับ ขาโบ๊ทนะครับติดโบ๊ทมากครับพี่น้องครับ ใบหูโบ๊ทขาโบ๊ทนะครับ จะเช็คเครื่องก่อนนะครับ สาวท้องแรกนะครับเครื่องโบ๊ทนะครับพี่น้องครับ เครื่องโบ๊ทนะครับกกหางใส่ใดครับพี่น้องครับหางเป็นพวงดีนะครับลักษณะเหมาะสำหรับทำแม่บล็อกครับพี่น้องครับ นี่ครับซีเต่านมครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมเช็คเบิ้งคักๆครับ ลึงถือว่าใส่ได้ครับพี่น้องครับ ซีเต่านมครับพี่น้องครับลำตัวยาวนะครับแข้งขาใส่ได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมเช็คสีก่อนนะครับ ใบหูโบ๊ทนะครับตัวนี้ เหมาะสำหรับทำแม่บล็อกมากๆนะครับ เนี่ยลำตัวยาวครับพี่น้องครับกล้ามเนื้อใส่ได้นะครับขาดหญ้าเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับตัวนี้ ลำตัวยาวนะครับส่วนสูง100นะครับประมาณ150นะครับราวๆนี้นะครับประมาณ150นะครับ นายต้นกล้าบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยครับติดต่อเบอร์โทรครับ0644867066นะครับ0644867066นะครับผสมเจ้าโลโจ้นะครับตัวนี้ ครับพี่น้องครับ ใบผสมพร้อมหลอดนะครับ ใบผสมพร้อมหลอด วันที่ผสมวันที่28เดือน7นะครับพี่น้องครับพ.ศ. 63นะครับคุณหมอธวัชชัย นะครับกำหนดคลอดวันที่9เดือน5พ.ศ. 64นะครับพี่น้องครับ มีบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับบวกค่าจัดส่งกิโลละ15บาทนะครับพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับ0644867066นะครับ0644867066นะครับตัวนี้โล้นจากการทำเขานะครับพี่น้องครับสีแดงเม็ดบัวขามครับพี่น้องครับ เหมาะมากสำหรับทำแม่บล็อกนะครับตีเบอร์เรียบร้อย F2 นะครับพร้อมใบเพชรนะครับพี่น้องครับพร้อมใบเพชรนะครับตัวนี้ เฉียงเสือใดพอสมควรครับพี่น้องครับ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนิ สีแดงดีไม่มีตำหนินะครับ ลำตัวยาวนะครับที่สำคัญนะครับ เหมาะสำหรับทำแม่บล็อกนะครับพี่น้องครับ สนอกสนใจครับจดเบอร์ท่านครับ0644867066นะครับ0644867066นะครับบริการรับส่ง ทั่วประเทศไทยนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณพี่น้องที่รับชมนะครับช่องนายต้นกล้าครับพี่น้องครับ ช่องน้องใหม่นะครับขอบพระคุณลูกค้า ทั่วฟ้าเมืองไทยครับพี่น้องครับเนี่ย เช็คประวัติการส่งได้นะครับที่ช่องทาง YouTube นายต้นกล้าได้เลยนะครับพี่น้องครับส่งจริงนะครับพี่น้องเนี่ย F2 นะครับ สันหลังดีครับพี่น้องครับโอ้โหลำตัวดีมากๆนะครับบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับสนอกสนใจโทรมาสอบถามครับ จุงให้ยางจังน้อยนะครับเนี่ยแข้งขาปกติดีครับพี่น้องครับเนี่ยเดินสวยด้วยนะครับ สนอกสนใจโทรมาสอบถามครับย้ำเบอร์โทรนะครับก่อนจบคลิปครับ 0644867066 นะครับพี่น้องครับ 0644867066 นะครับที่สำคัญเป็นสาวท้องแรกด้วยนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรครับอำลาพระจากพี่จากน้องสวัสดีครับ